เพื่อนๆรู้ยังว่าเดี๋ยวนี้เขามีสำลีผ้าใช้ซ้ำซักได้แล้วนะ สวยปังโลกไม่พังอยู่กับอิงฟ้าอลิสาเอง เพื่อนๆคะฟ้ามีคำถามค่ะ ปกติแล้วเนี่ยทุกคนใช้สำลีในการเช็ดเครื่องสำอางกี่ชิ้นกันคะ ไม่ต่ำกว่าสองชิ้นใช่ไหมล่ะ วันนี้ฟ้าก็เลยจะมาแนะนำนี่เลยสำลีใช้ซ้ำซักได้ เจ้า item สำลีซักได้ตัวนี้เนี่ยนุ่มเหมือนสำลีจริงๆเลยนะคะ แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวไม่ทำให้ระคายเคือง แถมยังลดขยะได้ด้วย หรือจะเรียกเขาว่า cotton pad ก็ได้ เขาทำมาจากผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ผสมพลาสติกเหมือนสำลีทั่วไป ค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะมาลองใช้ให้ดูนะคะ ค่ะ ฟ้าขอแอบแนะนำนิดนึงนะคะ หลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ย ให้รีบทำความสะอาดทันทีเลย ป้องกันการเกิดคราบฝังลึก เพราะว่าเขาเนี่ยขาวนุ่มสะอาดขนาดนี้ เดี๋ยวเขาจะเกิดรอยขึ้นมานะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้มีความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบยังไง สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีเทคนิควิธีการรักษา cotton pad เนี่ย ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้เลย สำหรับวันนี้ฟ้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ